รูปที่คุณซื้อมาเนี่ยเป็นคนที่เสียชีวิตไปแล้ว เขาเกิดมาสิงอยู่ในรูปนั้น คุณเอารูปนั้นมา มันจะมีอาถรรพ์อะไรที่จะทำร้ายคุณหรือเปล่า
ช่วงนั้นไม่ได้คิดอะไรเลยครับ ก็คือเหมือนเป็นการค้าขายครับ ซื้อมาขายไป
นี่คือสิ่งคำพูดที่ผมได้รับการให้ถ่ายทอดมา อย่าโหยหาอีกเลย คุณเรียกร้องเขาตลอดเวลาอย่างเงี้ยเขาไปเกิดไม่ได้ เขาไปชดใช้กรรมไม่ได้ นี่คือห่วงที่คุณผูกตัวเองไว้
ขอให้เห็น ขอให้เจอ ขอให้สัมผัสได้
พี่รู้สึกว่ามัน เหมือนเขาอยู่แถวนี้อะ
อะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้
ไม่ใช่
เหมือน ใช่พี่ เหมือนมีคนเดินแบบอยู่ใกล้ตลอดเวลาเลยอะ ถ้าพี่อยู่แถวนี้หรืออยู่ใกล้ๆหญิงขอให้หุบเข้าแต่ถ้าพี่ไม่อยู่ขอให้กางออก พี่หุบเข้าพี่หุบเข้า พี่ควายพี่
แล้วก็นำดินที่อยู่ในขันเห็นใช่ไหมครับ
ครับ
เป็นดินที่นำมาจากบริเวณป่าช้าวัดนะครับ
ครับ
เอามาปิดที่ตาทั้งสองข้างครับ